สวัสดีครับวันนี้อยู่กับบุญชนะที่ดินแบ่งขายนะครับผมคิดว่าคนที่ใช้ถนนสุขุมวิทสายเก่าเดินทางนะครับจากสมุทรปราการมุ่งหน้าคลองด่านมาบางปะกงหรือว่าคนที่ใช้ถนนบางนาตราดมาจากกรุงเทพช่วงบางนาตราดมาชลบุรีพัทยาก็น่าจะเห็นป้ายขายที่ดินถูกตารางวาละ 3,500 บาทมีทั้งสดและผ่อนก็คงจะเห็นกันมานานแล้วนะครับและผมก็คิดว่าท่านก็คงสงสัยว่าราคามันถูกไปไหมหลอกลวงหรือเปล่าที่ดินมีอยู่จริงไหมทำไมติดป้ายเรื่อยๆนะครับเขาขายได้ไหมวันนี้ผมก็จะมาเฉลยนะครับ บุญชนะที่ดินแบ่งขายทำให้ลูกค้าที่ต้องการมีที่ดินสมใจมากกว่า 2,000 รายได้เป็นเจ้าของที่ดินนะครับสาเหตุที่ทำไมยังมีป้ายอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่ายังมีหลายคนที่ยังไม่มีความพร้อมที่จะซื้อที่ดินยังเก็บเงินไม่ได้นะครับเราก็เปิดแปลงใหม่ให้คนที่ต้องการที่ดินมีที่ดินเป็นของตัวเองนะครับบางคนมีที่ดินมากมายที่ต่างจังหวัด ได้ทำงานอยู่ที่กรุงเทพสมุทรปราการผมขอแนะนำไว้เลยตรงนี้นะครับเราควรจะซื้อที่ดินเป็นของตัวเอง เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ท่าน ต้องการย้ายถิ่นฐานกลับภูมิลำเนาท่านสามารถส่งต่อให้ลูกหลานหรือไม่ท่านก็ขาย ท่านจะมีทุนเป็นเงินก้อนได้กำไรมหาศาลเป็นทุนไปอยู่ต่างจังหวัดได้นะครับไม่มีอะไรดีกว่าการมีที่ดินเป็นของตัวเองผมยังไม่เห็นคนไหนขายที่ดินขาดทุนเลยนะครับอย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปตัดสินใจวันนี้ซื้อวันนี้ได้ที่ดินวันนี้ถ้าท่านมัวแต่คิดว่าเดี๋ยวจะซื้อโอกาสก็หมดไปเรื่อยๆวันเวลาไม่คอยใครนะครับราคาที่ดินขยับขึ้นทุกวันที่ดินเหลือน้อยลงทุกวันซื้อเมื่อท่านมีโอกาสถ้าท่านสนใจท่านสามารถดูคลิปที่ลิงก์ด้านล่าง นะครับเรามีคลิปเส้นทางมาชมที่ดินท่านมาดูก่อนก็ได้ท่านสามารถเข้ามาดูได้ตลอดเวลาแล้วค่อยตัดสินใจ เราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดอันดับแรกผมแนะนำให้ท่านมาดูที่ดินก่อน มาดูบรรยากาศเราก็พยายามคัดสรรที่ดินราคาถูก เพื่อคนไทยจะได้มีที่ดินเป็นของตัวเอง เรามีที่ดินราคาถูก แบ่งขาย และมีที่ให้เช่าด้วยนะครับ ภาพบรรยากาศของแปลงบางนาตราด แปลงนี้ก็เริ่มมีลูกค้ามาทยอยสร้างบ้านแล้วนะครับเดิมทีก็เป็นบ่อเหมือนกันครับ แปลงนี้คือแปลง 3,800 บาทต่อตารางวานะครับ มีลูกค้ามาสร้างบ้านมีน้ำไฟเรียบร้อยนะครับ ที่ดินแบ่งเป็นล็อกครับ บรรยากาศดี วันไหนที่อากาศดีจะมองเห็นภูเขานะครับ ทุกแปลงเดิมเป็นบ่อหมดนะครับ และเรายังมีที่ให้เช่าด้วยนะครับ ล็อกละ100 ตารางวา100 ตารางวาก็คือ1งาน 1 งาน 380,000 บาท ถือว่าถูกมากๆครับ ออกได้หลายทางครับ แปลงนี้ ออกไปด้านซ้ายก็จะไปถนนบางนาตราดไปบางเกลือไปสกัด 40 ด้านขวาก็จะไปสุขุมวิทสายเก่านะครับ สำหรับแปลงนี้คือแปลงพรหมเทพรังสรรค์นะครับ ตารางวาละ 6,800 บาท ล็อกละ100 ตารางวา มีถนนไฟฟ้าประปา อยู่หลังหมู่บ้านยาดาครับ วันนี้ผมขอขอบคุณมากครับที่ท่านติดตามรับชมจนจบก็ ขอเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ